ว่าผมต้องดวงดีมากๆเลยที่ผมเจอ นั่นไงข้างบนน่ะ
แล้วมันหาย
ผมเห็นนะ
บวกเลยไหมครับ
แล้วจะขึ้นไปโบกได้เหรอ ไปล่อมันลงก่อนสิ แล้วรีบวิ่งลงมานะ เลือด69เองจะรอดไหมครับ มันอยู่บนยอดนี้เลยเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว แต่ผมกดปั๊บวิ่งมาแล้ว นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว
ว้าว
ว้าว
อุ้ย
มันตามมาป่ะ
ตามครับพี่
เจ็บไหม
โอ้โหยิงดอกหนึ่ง
เฮ้ย มันเลือดมันไม่เยอะนี่หว่า
เลือดมันไม่เยอะแต่มันกัดแรง
ยิงได้ยิงได้ ยิงได้ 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 มันโดนไฟเผา ตายแล้ว เฮ้ย
เก็บเลยครับพี่
มิติใหม่ได้เลยเนี่ย New Build ผมอยากรู้ว่าเอาไปสร้างกับบ้านหลังนู้นได้ป่ะเนี่ย แต่มันไม่ขึ้นว่าเรา เอ๊ะ สร้างอะไรได้วะ
เลเวล
เดี๋ยวไปดูก่อน ไม่แน่ใจ ผมเอาระวังผึ้งต่อยนะฮะ
ผึ้งของเรามันก็ต่อยเราเหรอครับ
ใช่ คือผมทำไม้มันกลิ้งมาทับโดนรังผึ้งแล้วมันก็ต่อยผมเลย มันออกมาเต็มรังเลย
พี่หลงเคยถูกเมล็ดทับตายไหมครับ
เคยดิ ไอ้นั้นเป็น
ผม